สวัสดีครับ MaMoCh Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Knights of Braveland นะครับ ก็ตอนนี้เรามาเจอ orc นะครับเพื่อนๆมันปลดล็อกให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า orc ตัวนี้มันร้ายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้คือ Quickboom นะครับ หรือ Biggest Goblin มันเป็น Goblin นะครับเพื่อนๆ Quickboom โอเค ก็ผมเอาแบบเป็น rookie ได้ไหม <laughs> จะได้ไม่ยากเกินไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันให้เราเลือกได้หมดนะครับ rookie fighter ถ้า fighter แล้วก็ veteran นะครับ ก็คือยากขึ้นเรื่อยๆ กระโหลกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ veteran เนี่ยเห็นไหมครับกระโหลก3เลยอะ พระเจ้าช่วยแต่ว่าได้ฟันเฟืองมา120นะครับเพื่อนๆ มันยากนะครับ อันนี้ rookie เลยก็คือเป็น มือใหม่นะครับ มือสมัครเล่น โอเค เริ่มเลยนะครับ นี่ มันก็ให้เราเดินทางเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ น่าจะยิ่งนานขึ้นนานขึ้น เอ้า ไม่อะมันไม่โจมตีเขานะครับ เราต้องเนี่ยทอยเต๋าเผื่อบางทีเราอาจจะหนีรอดได้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นรูปที่ว่าเหมือนเป็นมงกุฎอย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ เราผ่านได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเมื่อกี้เป็นรูปกากบาทเนี่ยรับรองเลยต้องสู้กับกอบลินพวกนี้นะครับ อุ้ยดูมันจับไก่มา มันจะฆ่าไก่อะเพื่อนๆ น่าเอ็นดูอะ โอ้ อันนี้มันเงินนี่ เอ้า เราต้องการสมบัติไปทำอะไรอะโอ้โห อีกละ success ไหม success ไหม โอ้ย failure โหดร้าย สู้อีกแล้วเหรอ หรือว่าโดนลบอะไรว่าแล้ว talent ลดนะครับ ค่า talent เราลด ยิ่งเพื่อนๆเดินทางไปบล็อกหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ละรอบแต่ละรอบเราจะเสียเนื้อ1ชิ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับจะเสียเนื้อ1ชิ้น เอ้า คาราวานเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ดึงเนี่ยครับรถม้าเนี่ยด้วยพลังของเรานะครับ อ่ะผมดึงด้วยพลังของเราดูดิ ไหวไหม โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ เซ็งเลยอ่ะ นิดเดียว โอเค เราช่วยเหลือเขานะครับ แล้วก็เหมือนประมาณว่าพ่อค้าเขาก็ดีใจแหละที่เราช่วย เดินย้อนกลับมาได้ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับ แต่เงินผมเหลือน้อยจังเลยอะ โอ้ยขายนี้ด้วย เนี่ยครับ ไม่มีตังค์พอ <laughs> ค่า talent โอ้โห50เหรียญเลย งั้นไปก่อนแล้วกัน ไม่มีตังค์เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเค จนมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเรา warp ไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเดินไปทีละช่องทีละช่องอย่างเงี้ย มันจะเสียเนื้อ1ชิ้น1ชิ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ ว่าจะเดินทางไปไหนอะไรยังไง มันให้เราสุ่มไพ่อีกแล้ว สุ่มไพ่เลือกพลังนะครับ ว้ายได้เหรียญมานะครับ โอเค ได้เงินมา เอ้ยเสียเนื้ออีกละ โอ้โห ต้องสู้กับพวกนี้อีกแล้วนะครับเราเข้ามาในแคมป์ของพวกนี้ เนี่ยครับ พวกกอบลินโอ้ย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 ไม่ใช่อินเดียนแดงอินเดียนแดงดิเนาะ เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าหนีสิเพื่อนอย่าหนีเดี๋ยวเก็บเหรียญทองก่อนนะครับ ให้มันเคลี้ยงไปให้มันเคลี้ยงไป จัดการมันแล้วค่อยจัดการมันทีหลัง นั่นแหละ ไป ไปซะ อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเราเราบอกว่าอย่ามายุ่งกับเราฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย อุ้ยโดน เอ้ย ว่าจะกระโดดหลบซะหน่อย อุ้ยนั่นแหละ โอ้โหเวียงเวียงมาเวียงมาเอาดิเอาสิเพื่อน นั่นแหละชนะ เย้โอ้ยโอ้ยได้ปืนมา เอามาทำอะไรเนี่ย ก็โอเคนะ ยังดีกว่าชูริเคนนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้แล้วกันโอเค ผมแขวนชูริเคนกลับไปที่เดิมแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหดาบหักด้วยเหรอเห็นไหมครับที่รูปหน้าโปรไฟล์ผมอะมุมซ้ายบนเห็นไหมครับมีรูปดาบหักกับ รู้สึกความโศกเศร้านะครับมันเลยทำให้การโจมตีผมไม่ค่อยดีแน่ๆเลยอะ มีแคมป์ด้วย เราตั้งแคมป์ไหมไม่เนาะผ่านไปดีกว่า ผ่านไปดีกว่านะครับเพื่อนๆ ผ่านไปดีกว่า โอ้โหฝูงกอบลินอีกแล้วมันตามล่าเรานะครับเพื่อนๆอู้มีหมูป่าด้วยกินเนื้อได้ปะเนี่ย โอ้โห อุ้ย โหด ต้องวิ่งก่อนต้องกระโดดหนีก่อนไอ้พวกที่พุ่งมานี้เพื่อนๆระวังนะครับ ยิงมันเลยนี่แน่ร้ายดีนักโอ้ หมาป่าน่ารัก โอ้ยมี2ตัวเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยยิงผิดด้าน <laughs> ยิงผิดด้านนะครับ อุ้ยโอ้โห โดนโจมตีโดนโจมตีไอ้เจ้าหมูป่านี่ร้าย โอ้ดูมันชนผมดิ นี่แน่ ร้ายดีนัก อุ้ยหมาป่ากัดเราทำไมอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ โอ้ยมีทูให้เก็บ free นะครับเพื่อนโอเค หมวกอะไรเนี่ย โอเค อุ้ยมีเหรียญร่วงอยู่อันนึงโอเค กลับนะครับเสร็จเรียบร้อย victory เย้ อ่ะเดี๋ยวมานี้หน่อยก็ได้อ่ะ เจ้ากอบลินนะครับมันมาขอ เหมือนประมาณว่าให้ช่วยทำบุญให้มัน <laughs> โอเคเราอวยพรให้มันแล้วกันนี่ได้ด้วยดีมาก จะได้เงินไหม ขอบริจาคเงินนะครับ อ๋อเราได้อาบน้ำนะครับ โอเค ได้เนื้อมา3ชิ้นก็ยังดีนะครับ โอ้โหกอบลินอีกแล้ว กับหมาป่าโจมตีเราอีก ร้ายจริงๆเลยอ่ะ โอเค มาทีละตัวดิเพื่อน ฟาดมันฟาดมัน มันร้ายมันร้ายต้องเดินอ้อมไปด้านหลังมันนี่แน่ นี่แน่ หอนนักหอนนักมัวแต่หอน นี่แหละ มันมาแล้ว ฟาดมัน ฟาดมัน อุ้ยไก่โมโห ไก่โมโหนะครับ อุ้ยมันงับโดน เอาสิ ไอ้เจ้านี่มันถือหอกมาแต่ไกลเลยอะอันตราย เอ้า อยู่ก็หายไป เอ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน ขวานไม่เอาอะ ชนะแล้วนะครับ โอ้โหถ้าไปถึง ไอ้เจ้าปีศาจไอ้ตัวนั้นมันนี้ผมจะเหลือแค่ไหนเนี่ยพลังเนี่ย จะเหลือไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อเขาบอกว่าเขามีบางสิ่งให้เรานะครับ ให้เราเพื่อที่จะเป็นของขวัญแต่ว่า ให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆ เอาไงดีอะผมเอา ซื้อด้วยเหรียญแล้วกัน นี่นะครับ โอเคเขาให้อันนี้มา เขาให้อันนี้มานะครับเพื่อนๆ อู้ เผลอยิง <laughs> โอ้ยหา merchant ก่อน หาพ่อค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรขายมั่งอ๋อมีพอดีเลย โอ้ย60โอ้ย เอาเติม เติมหน่อยจะได้ยิ้มได้โอเค เฮ้ย ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอแล้ว โอเคตังค์ไม่พอแล้วนะครับ มีแค่นี้แหละ อ่ะลุยเลย หัวหน้าใหญ่ นี่ไง โจมตีมัน ดูสิโอ้มันเหวี่ยงดาบได้ เนี่ยครับควิกบูมมันชื่อควิกบูม สมชื่อมันหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยมันเวียงอุ้ยเกือบ โหมันฟันรัวๆมากเลยเพื่อนๆ ต้องรีบหนีนะครับ นี่โอ้โหคว้างดาบได้ด้วย พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้า อุ้ย โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบ มันร้ายมันร้ายเจ้านี่ ต้องแอบโจมตีมันนะครับโอ้โหดูมันรัวดิ ยิงใส่ อีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้ว นั่นแหละ นายแพ้เราแล้วเพื่อนนี่ผมชนะแล้วนะครับ เฮ้ยเกือบ เรียบร้อยนะครับนี่ชัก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 นะครับ โอเคเราสามารถชนะเจ้า Quickboom ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเฮ้ยไหนดูหน่อยเอ้าอันนี้อะไรอะตีดาบ อ๋อมีลงตีดาบนะครับ อันนี้ยังล็อกอยู่โอเค ยังล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็ upgrade ครบแล้ว นี่ตัวนี้นะครับสำหรับ Quickboom นี้ผมชนะมันไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูเจ้านี่โจชักชักต่อนะครับหุยเป็นกบเป็นแปลงร่างเป็นกบตัวใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับเพื่อนๆว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับเจ้าตัวนี้สำหรับเกมนี้นะครับ Quickboom ผมชนะไปแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMoCh Channel ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันอีกทีนะครับเจ้าชักชักนะครับมันจะแปลงเป็นกบหรือเปล่าเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ